ลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ
ใบนั่นแหละ ไม่
ยางลบ
โหมุกอีกแล้วน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักงานเขวงานไขว้เนี่ยเด้เออ อันนี้โชว์สะดือลูกค้าตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆทรง
อ่า
เป็นแบบทรงแบบคาร์ดิแกนอะ
นี่นี่นะ
อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นทั้งผ่าหน้าและสวมหัวนะพี่นะ น่ารักมาก ไอตัวเมื่อกี้น่ารักสุดเลย
เออนี่ก็น่ารัก
ไอที่ใส่ยากๆเมื่อกี้เนี่ย นี่ลูกค้าขนจะเป็นขนแบบนี้นะอันนี้เรียกขนมิ้งนะคะมิ้งฟรุ้งฟริ้ง
นี่ได้เลยนะ
ทรงยาวก็มีทรงสั้นก็มีนะคะของ
มันก็ได้ในป้า สวย
น้องน่ารักมากนี่ Majestic นะคะตัวนี้แบรนด์ Majestic แล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบแนวแบบโทนสีสีสีบางคนก็ชอบแบบว่าขาวๆเลือกให้ไม่ถูกลูกค้ามีโอกาสมาเลือกกระสอบเองที่ร้านได้เลยเนาะ
ใช่ มันแล้วแต่ลูกค้าก็ชอบ
อืมบางทีของมันอยู่
ถ้าทางร้านชอบเนาะ
สอดอยู่ในก้อนด้วย
อยากให้ทางร้านชอบสีขาว
อืมขนนุ่มมากลูกค้าขนนุ่มจริง ออกหลายแนวเลยต้องหัวเขาสะท้อนไฟปะใช่ไหม ไม่วันนี้หัวสดจังวะ
ดูดิสวย
ปกติไม่สะท้อนเหรอ
ไม่ปกติไม่เห็นเงาหัว
ปกติก็ทอซ้อน
งงจริงเหรอ แหมดูแบบถูกใจเลย ว่า จี ยู Uniqlo เยอะเนาะเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ ใครรับเยอะแจ้งน้องนะน้องทำราคาส่งให้นี่หัวเงาจังเลย
ดูไม่คิด
เนี่ย จี ยู ออกดีจังเลยลูกค้าค่ะ หวานมาก ตัวนี้นะโอ้ชอบแน่นอน
มัน
หวานเจี๊ยบ
ช้ำๆเลยอ่ะ
โอ้โหปากใหญ่
มันเจี๊ยบมันเจี๊ยบ
ค่ะออกแบรนด์นี้ก็มีนะ แบรนด์นี้ก็มี ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่เห็นเขาเล่นกันลูกค้า น้องน่ารักเนาะ แหมใส่เลยใส่ซะเลยดีกว่า
ที่ยูช้ำๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
ออกดี
ออกแบนเยอะอยู่นะ
หวานเจี๊ยบลูกค้าเอาเหอะใครเล่นสาย fur ใครเอาเยอะก็บอกน้องนะ ใส่ละแขนปงแขนป่องแขนแบบ
มาแล้ว
แขนแบบคุณหนู
มีกี่คนละ
ใส่กับกระโปรงสั้นเมื่อกี้เข้า เข้ากัน
โอ้ยสีขาวก็ขาวจั๊ว
น้องหวานมากน้องสวยมากขาวจั๊วจั๊วจริง
แบน
หวานมากลูกค้าสีเผือกอันเนี้ยม่วงแบบเผือกๆอ่ะ ปรับเยอะเลย
แอบด่าปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกม่วงเผือกจริงๆ
โอ้โหดูดำ
นะคะอันนี้เปิดไหล่
สีดำก็สวยนะ
ใส่ไหล่เฉียงก็ได้น่ารักมากอันนี้ก็ออกม่วงม่วงเผือกเผือกเหมือนกัน
หอม หอมมาก
สวมเหรอ ลูกค้าขนมันนุ่มมากนะคะ มีทั้งผ่าหน้าและสวมหัว
เอาแขน แขน
ลูกค้ารับเยอะบอกน้องหน่อยนะ เปลี่ยน นี้เปลี่ยนข้าวสวัสดีค่ะทอง
ไม่เอาเนี่ยเนี่ย
อืม
อะไรที่ใส่ยางเมื่อกี้อ่ะ
พี่ใส่ยากเอาดิ
ใส่ไม่ได้แขวนไม่ได้
ตรงนี้มัน
มันเป็นแบบมันต้องมีมือไม่งั้นลูกค้าไม่เห็นเปลี่ยนก่อน
ได้
ตอนนั้นมันต้องมีมือ
ดูดิ ตรงนี้มาลา
มาลาย
หมาลายหมาล่านั่นของกินค่ะ นั่นชาบูค่ะหมาล่าค่ะ อยู่ในคอ
มาลายมาลาย
นี่ลูกค้ากาเซียค่ะ หมาล่านั่นของกินแล้วสู นี่อันนี้ก็เป็นแนวแบบคาร์ดิแกนผ่าหน้าที่คล้ายๆตัวเมื่อกี้ลูกค้าคล้ายๆคลุมเนาะแต่นางเป็นแบบแขนใหญ่ อย่างนี้มาเลยอุ้ยคุณนายสุดเลยอันนี้ ตัวนี้ใส่กับบูท เก๋ โอ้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 รถ จับดีๆเด้อมันล้มเด้อ
โอ้โหสีสด
นี่ผ่าหน้าค่ะ ใครชอบแนวขาวๆก็จัดไปเอิร์ธเอิร์ธมาอีกแล้วอ่ะเอิร์ธ
ดูดิสดจริง ไอ้มีอ่ะรอยนี้ด้วย
น้องเอิร์ธมาอีกแล้ว น้องเอิร์ธสาว
มีทองอะไรนะ
อะไรอ่ะมีลายน้องเปีย
มีลาย
นี่ไอโรไอเนี้ยไอโรสแพนิคอะไรเนี่ยพี่ โรสปิกนิกเออโรบ โรบปิกนิกนะคะโรบ
นะถ้าเกินนี้ละใส่ยากอีก
ดูกระดุมเขาดิตรงนี้ตรงนี้เขียนอะไร
น่ารักอยู่คุณ
ป้าใครขายงานโซนมากมากมากเลยนะคะ
จับแล้วนานอน <laughs> บอกตัวจริงเลย
น่ารักมาก จะบอกว่าปีที่แล้วไม่พอขายเลยอะ
โอ้โหอันนี้เลือดสักออกนะ อู้น่ารักมาก
อ้าว
อู้หัวใจ
ติดกระดุมผิดเนี่ยลูกค้ามันเป็นอย่างเงี้ยแต่หนูติดกระดุมผิดอ่ะ ต้องไล่ใหม่อ่ะเนี่ยดูดิติดกระดุมไม่เท่ากันอีกแล้วผ่าหน้าเป็นเม็ดมุกน่ารักมาก เป็นเม็ดมุกอย่างเงี้ยมินิมอลสุดๆ
หัวใจหัวใจ หัวใจน่ารัก
ติดกระดุมผิด เริ่มติดใหม่ อันนี้เป็นดิ้นแบบเงินเงินลูกค้าใส่กับกางเกงสีขาวนี่เข้าอยู่หนา เห็นไหม เข้าอยู่หนาอเจ้า อเจ้าสวยแค่ไหนก็ไม่แขวนเป็นไงยิง
หนึ่งในตัวก่อน
อันเนี้ย มันน่ารักนะลูกค้า ใครใส่มินิมอลเรื่องงานไหมพรมอ่ะหนูแนะนำตัวนี้เก็บงานอีกตัวหนึ่งนะ จะบอกว่าไปตีฟูอะค่ะลูกค้าความแขนป่องแขนห้อยของเขาอะมันจะมีเวลาใส่อะค่ะมันจะ มันจะขึ้นทรงด้วย
ตีฟูก็ต้องเอออะไรลมเย็นเย็นใช่ไหมพี่ลมร้อนลมไม้หมด
อ๋อโอ้ ลูกค้าบอกมานะคะลูกค้าลูกค้าไปตีฟูไปปั่นเครื่องใช้ลมเย็นนะ ใช้ลมร้อนห้ามหมดนะคะ
อย่าเอาร้อนไม่ได้นะไม่เลยนะ
เครื่องซักผ้าไหม้นะใช้ลมเย็นนะคะ รุ่นนี้ต้องใช้ลมเย็นตัวนี้เป็นทรงแบบเปิดไหล่อย่างนี้อุ้ย
เนี่ยเปิดไหล่เนี่ยเปิดอก
เก๋
น่ารักมาก
เออจี ยู Uniqlo นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์แบบของญี่ปุ่นนะคะ
โอ้
ลูกค้าลองดูอีกทีนึงเนาะ
ใช่
ลองดู หนูจำแบบของญี่ปุ่นไม่ได้ละ อะไรเมื่อกี้ที่พูดโละๆอะไรสักอย่างน่ารักมากนะคะ นะคะ ใครเอาลูกรีวิวก็แจ้งได้เลยนะ วันนี้ส่งทันนะคะ ลูกค้า พรุ่งนี้มีอีกสองร้อยลูกนะคะ ฝากติดตามเราลงของใหม่ให้ลูกค้านี่ช็อกโกแลต อันนี้แบรนด์เหมือนกันของญี่ปุ่น ใครรับกระสอบใหม่ก็มีอีก ใครรับเยอะแจ้งได้เลยนะคะ รับเยอะลดเยอะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ขายไม่เปลี่ยน
อืมขี้เกียจลูกค้าอันนี้กับตะเข็บนะ ยังน่ารักเลย ขนแบบฟูฟ่องมาก โสเพลงไม่โดนใช่ปะนะ กับตะเข็บยังน่ารักเลยอะเนี่ยเข็บแขวนละ เยอะ แขวนเยอะกันแน่น อุ้ย ไม่หล่นเนาะ เนี่ยน้องแขนป่องๆอย่างนี้เลยลูกค้า เห็นไหมคะ อันนี้คือความแขนเนาะ แต่จะต้องไปแบบปั่นให้น้องเขาฟูอีกนิดนึงนะคะ
ดู
เนี่ยข้อมือ เห็นไหมคะ ข้อมือ เนี่ยแขนเขาจะป่อง ความแขนป่อง อืม อันนี้เอช
น่ารัก
แอนด์เอ็ม
น่ารักจุงเบย
สวยมาก น้องสวยมาก
ดูดิ
โอ้ย อันนี้เป็นเม็ดมุกขึ้นมาเลย
เออใช่หมกหมกหมก งง
เมื่อกี้ม้าลาย อันนี้ก็ม้าลายอีกแล้ว นะคะ เป็น fur ม้าลาย โอ้ข้างล่าง ใครชอบขาวๆก็ชอบขาวๆได้เลย
โอ้โหดูดิ
แต่โดยปกติอะค่ะ น้อง fur เขาจะหวานๆอย่างนี้อยู่แล้วลูกค้า เขาจะออกแนวหวานๆอย่างนี้อยู่แล้วสีอะ
บอกเลยวันเจี๊ยบ
เนี่ยสีแบบ โทนแบบมินิมอลมินิมอลเลยนะ อืม
เปิดแล้วนะลูกค้า
จียู เยอะอะ เดี๋ยวหนูให้ดูทุกตัวนะ แล้วพี่อยากมาเลือกกระสอบเลือกได้เลย จะบอกว่า fur มีสองป้าย ทั้งสองป้ายเนี่ยเราขายมาตลอด มีรีวิวทั้งคู่ ป้ายขาวก็สวยนะคะ ป้ายวิวก็สวย สวยเหมือนกันเลย เป็นงานญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ลูกค้าเล่นได้ทั้งสองป้าย เอาไว้มีโอกาสรีวิวป้ายขาวให้ ป้ายขาวอยู่บ้านหนึ่ง
มาแล้วไปเข้ามาแล้ว
นี่ ป้ายขาวมาแล้วนะ ป้ายขาวก็สวย อันนี้อยู่ตรงนี้
สวยนะ
ไม่แพ้กันครับผม
เยอะมาก จ๋า
ขาวญี่ปุ่น
ขาวญี่ปุ่นหกพันค่ะ สองพันห้าร้อย นี่ราคาน่ารัก มันหวานเจี๊ยบเลยอะ
มันเปิดไม่ทันพี่มันเยอะ
ไหวไม่ทัน มันจะเต็มราวอ่ะ แต่เขาเขาสวยอะลูกค้า ใครเล่นงาน fur จะบอกว่างานญี่ปุ่นนะคะ มันจะมีความมินิมอลสูง มีความหวานสูง แล้วก็ทรงดี cutting ดี มันจะออกอย่างเงี้ย จี ยู Uniqlo ให้พี่ไปทำราคาได้อีกนะคะ จะไม่ได้ไม่ค่อยออกสีจี๊ดๆมากนะ ถึงจะออกสีจี๊ดแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยสีจี๊ดอย่างเงี้ยแต่ทรงคือทรงคือ cutting ดีแล้วผ้านุ่มนะคะ ไม่ใช่เนื้อหยาบหยาบ เนื้อเขาจะนุ่มเลยนะคะ เนื้อนุ่ม เนี่ยสีม่วงก็เนื้อนุ่ม อะไรอันนี้สีจี๊ดเห็นไหมคะ สีจี๊ดจี๊ดเจ็บเจ็บอย่างเงี้ย ก็สวยเนี่ย earth ใหม่ละเห็นไหม สีจี๊ดจี๊ดอย่างนี้ก็มีแล้วผ้าใส่คือนุ่มมากนุ่มอุ่นนะคะ นุ่มอุ่นฟู ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่เห็นชัดหรือเปล่า แต่แล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบแนวอย่างเงี้ยแนว earth tone แนวสีแบบหวานหวานเนาะ
สายวานอย่างนี้
ใช่บางคนก็สายหวานก็ชอบอย่างเงี้ยจะมีจี
อืม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอันนี้ใช่ไม่ได้ใช่
ยู Uniqlo เยอะปลายเนี้ย จี ยู Uniqlo เยอะ แขนแบบอย่างเงี้ย
อันนี้โชว์ยังพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นแขนเขาเรียกว่าอะไรจำแขนเนาะ ส่วนใหญ่จะจำแขน ญี่ปุ่นเขาชอบทำแนวแบบสไตล์แบบจำแขนนะพี่ สไตล์จำแขน จี ยู อีกละเห็นปะ งานออกดีนะ มีทั้งแบบสวมทั้งแบบผ่าด้วยสองอย่าง
มีหมด
นี่ช็อกโกใหม่เก่า ไหน น่ารัก อันนี้ติดได้นะพี่ไม่ได้เลอะนะไองานพวกนี้บางทีมันแบบ จับขนจับฝุ่นง่ายเนาะเศษพงเศษผ้าอย่างเงี้ยมันจับจับง่ายเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีติดเนี่ยพี่ต้องแกะออกแต่ว่ามันน้องไม่ได้เลอะนะ นี่ จียูอีกละ เห็นไหมคะ เห็นปะวะนี่ น้องน่ารักนะใครเล่นแบบลูกค้าใส่คู่กับกระโปรงยีนเมื่อกี้ที่หนูรีวิวอ่ะนี่ earth ใหม่ละ เห็นไหม กล้องนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ น้อง earth ใหม่ละหวานนุ่มสวยใส่ไม่ทันหรอ เต็ม เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ก็ออกดีนะพี่ เอช แอนด์ เอ็ม ออกหลายตัวอยู่เหมือนกัน อืมแล้วส่วนใหญ่เราก็จะทรงปากปาก คอแบบปากปากเนาะ
สองพันอยู่นะวันนี้สองพันอยู่
ลูกค้าสวยนะสวยมากโอ้ยตัวรีวิวสวยจังเลยลูกค้ามีใครเอาไหม เออหวานหวานนี่ อเจ้า
ไม่มีคอมเมนต์เลยวะ
อเจ้าเอาไหม สวยนะอเจ้า เพลงเพลงโซโฟผ้าโซผ้า ปริวนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นปักของดาวพี่ดูสิน่ารักเก๋มากพี่ดูใกล้ๆนะมันเป็นปักดาวสีทองทองนะคะ ปักดาวสีทองทองน่ารักมากอุ้ยลูกค้าไม่เอา fur เหรอ ตายแล้วเพลงสวดมนต์ใหม่ละ เฮ้ยนี่มันเพลงสวดมนต์ไหว้เจ้า เพลงสวดมนต์เอามาเพลงนี้ใหม่ละ
กันโดน เพลินมันหาย เดี๋ยว
เพลงสวดมนต์ไหว้เจ้าใหม่ละ
เนี่ยสุดจับประหลาดบอกกันดิ
จัดประหลัดบอก
ของจริงอ่ะ
เนาะลูกค้า ฟังเพลงอยู่แค่นี้แหละ จี ยู
เปิดเยอะโดนเลยดิ
จี ยู ตัวยาวอย่างนี้ก็มีนะลูกค้านะดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยแขนของเขาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบทำแขนอย่างเงี้ย จำแขนตัวนี้ จี ยู เออเออป้ายเออกระเป๋าก็เป็นอย่างนี้นะคะลูกค้าไม่ได้ขาดนะเขาเย็บกระเป๋าแบบนี้ จี ยู ออกดีดีจังเลย
อันนี้โชว์อย่างอีกไง
ไม่รู้เลยงงมาหมดแล้ว
เอาโชว์ไปไง
นี่อันนี้เป็นทรงคลุมลูกค้าหวานหวาน เขาจะทำกระเป๋าแบบนี้นะคะลูกค้าไม่ได้ขาดนะแต่เขาเย็บติดแค่แบบปลายนิดเดียว นี่ทรงคลุมแบบนี้ก็มี ดูความแขน ใครมาดูข้ามเอา
อันนี้ไม่ไม่โชว์โชว์อย่างอื่น
ไม่รู้งงหมดละเห็นไหมแบรนด์
สวยมาก พอ
ลื่น ลื่นน่ารัก เองให้ค่าโชว์คนเดียวเลยหรือ
จะอยู่คุ้มกว่า
น่ารักเอ้ยลูกค้านี้แนวแขนสั้น
เดินไปเดินมา
เป็นแขนแบบอันเนี้ย แขนแบบตรงๆลูกค้าน่ารักมาก ใส่แล้วไปแล้วโอ้โหลูกค้าไม่เอาเนี่ยงอนแล้วนะเนี่ยลูกค้า จี ยู เอิร์ธเต็มไปหมดเลยเนี่ยลูกค้า มันเก็บเศษขนนะไอ้พวกผ้าพวกเนี้ยบางทีมันไม่ได้เลอะหรอกลูกค้าต้องไปไปดึงไอ้ที่มันติดอ่ะพอได้ความขนของเขาบางทีเศษเล็กๆน้อยๆอ่ะนางเก็บหมดเลย อารมณ์เหมือน robot ดูดฝุ่นเลย น้องสวยมาก เออ ตัวใส่ได้อุ้ยทำไมเยอะอ่ะ ไม่หมดสักทีวะน่ะ
สวยมาก
จี ยู ใหม่แล้วมั้งน่ะ สวยมากลูกค้า ตัวนี้นะโลด ใครขายไหมพรมฟรุ้งฟริ้งนะพี่ หวานเจี๊ยบบอกเลย
ไม่ผิดหวังอ่ะ
งานดีด้วย ใครรับเยอะก็แจ้งนะคะลูกค้า ใส่ยังไงวะ นี่อันนี้เป็นคอเปิด คอเปิด ไปไว้แล้วดีกว่า ตัวนี้เป็นปักนะคะลูกค้าน่ารักมากแขนป่องเหมือนกัน แต่น้องยับ เสียดายใครรับลูกรีวิวแจ้งนะลูกค้า ใครรับเยอะลดเยอะนะคะตัวนี้เป็นแนวตรงโชว์ คลุมคลุมใส่คลุมคลุมทิ้งทิ้งตัวนี้มีปักนะคะที่แขนที่หน้าอก นะคะแล้วก็แขนป่องสองข้าง น่ารัก อันนี้ชีอินโอ้ มาเลย นี่ อ่ะ โอ้โห ติดยังไงก่อนอ่ะลูกค้าเอาเป็นว่าอย่างนี้นะ
สีดำสวยมาก
นี่อ่ะ เป็นตะขอหนีบนะลูกค้าเป็นเข็มกลัดนะคะหนีบน้องโบตรงนี้ เป็นคลุม น้องเป็นคลุมสีขาว แขวนเต็มแล้วมั้งพอแล้วมั้ง สวยมากสวยมากจริงๆแล้วผ้าขนคือแบบ นุ่ม นุ่มเลย นะใครเอาบอกนะคะลูกค้า
โหนุ่มเลยพอแขวนแค่นี้พอพี่
แขวนแค่นี้พอนะโอ้ตัวนี้น่ารักลูกค้า
คอ คอซี่คู่นึงคือ
อันนี้เขาจะทำเป็นแบบได้เป็นขุยๆออกมาทั้งตัวเป็นสไตล์เขานะ ตัวนี้เป็นสไตล์เขานะคะเป็นคลุมเหมือนกัน ซาร่า มาเนาะมามาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะอันนี้ทำเป็น ไม่ได้ขนดีดอะไรนะ อันนี้เขาตั้งใจทำเป็นสไตล์ออกมานะคะเป็นแบบเป็นแบบ ลุยลุยลุยออกมาอย่างนี้ดูแบบดูเหมือนดูเซอร์เซอร์แต่ของซาร่านะคะตัวนี้ แขวนไม่ได้แล้วนะ
ตัวซีน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
นู่น <laughs> กันนั่ง
สวยมากลูกค้า
สีก็สวยมากดูดิขาวแบบขาวจวกเลยอะ
สวยมากน้องน่ารักมาก
ไปสีเหลืองตัวหนึ่งพอครบสี่กับสีม่วงเข้ม
สีชมพูนี้มียังโอ้โหลูกค้า จี อาร์ แอล นะคะมาแล้ว มามาช้าแต่มานะ ตัวน่ารักไปหมดเลยอ่ะโส
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่นี้ แค่นี้
เธอจะทิ้งของฉันได้ไง มาช้าแต่มานะ ลูกค้าน้องน่ารักมากๆเลยอ่ะแขวนไม่ถูกเลยตอนนี้เพราะว่าแน่นละ แน่นราวแต่เดี๋ยวจะขึ้นราวให้ลูกค้าดูเนาะ ขึ้นราวให้ลูกค้าดู มีทุกสีเลยอ่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ใหม่ละเห็นปะ ไม่แขวนแล้วนะเอิร์ธใหม่อีกละ เอิร์ธก็ไม่แขวนละ สีนี้มีละแขวนละ
ขอสีเขียวพี่ขอสี
อยากได้สีเขียวโอเคโอเคโอเค สีเขียวอ่ะสีเขียวบ้างนะจะได้เห็นว่าครบสีเนาะแขวนให้ลูกค้าดูเฉดสีไปอย่างนั้นแหละ แขวนเยอะก็ดูไม่รู้เรื่อง
เออดูนี่สวยว่ะ
นี่ลูกค้ามีสีเผือก น่ารักมันนุ่มมากเลยอ่ะดูดิพี่เสียงสองนะลูกค้าต้องเชื่อ ความแข็งก็น่ารัก พี่ดูเลยว่าหนูอะทิ้งลงข้างหน้าหลายตัวแล้วเพราะว่ามันแขวนไม่ได้แล้ว นะ น้องน่ารักมากเอาเถอะเชื่อเถอะนุ่ม เนี่ย ความนุ่มความเด้งของเขานี่เป็นตัวเดรสนะคะเดรสดำ น่ารักมาก
เฮ้ยพ่อ
สีเทา ท้ายลูกเอาเอาหุ่นเอาหุ่นแถมเขาหน่อยครับ นะอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วเป็นมินิเดรสป้ายนี้ เออป้ายวิวนะคะลูกค้าใครรับเยอะ แจ้งหนูหน่อยนะคะ มีราคาส่งให้ อ่ะ อ่ะ ไปดูที่เรากัน หวานมาก ลูกรีวิวก็แจ้งได้เลยนะคะ
ขายดี
ลูกรีวิวเสร็จเขียว แบรนด์ออกดีดีนะคะ แนวโทน อันนี้พยายามจะแบบว่าทำเป็นโทนสีให้ลูกค้าเห็นนะคะ บางคนชอบแนวขาวๆ บางคนชอบฝั่งสีจี๊ดๆก็มีนะคะ ความดีของญี่ปุ่น ข้อดีของญี่ปุ่นคือมี จี ยู Uniqlo ให้เล่นนะคะ ความแขนป่องทรงมินิมอล อย่างเงี้ย น่ารัก cutting เขาดีค่ะ แล้วขายง่ายด้วย ที่สำคัญแบรนด์ก็ออกดีด้วย ผ้าสะอาดนะคะ ใครรับลูกรีวิวหรือลูกใหม่ก็ได้นะคะ แจ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ